สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีสุขุมสุขคนนะคะมื้อนี้สาวเมืองศรีมีโอกาสได้มาเที่ยวเนาะจ้ะเนาะนอกอยู่ในเมืองนะคะ แต่ว่าบ่แม่นหม่องสาวเมืองศรีอยู่นะคะแล้วก็หม่องนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ แหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะ เป็นหมู่บ้านเก่าแก่ด้วยจ้ะเด้อ เดี๋ยวน้ำจะเอากล่องหลังให้เบิ่งนะคะมาเบิ่งนำกันจ้ะเพื่อนๆ เป็นหมู่บ้านเก่าแก่นะคะ เดี๋ยวน้ำจะเอาแต่ทั้งบ้านเนาะจ้ะแล้วก็ location ที่น้ำมักหม่องนี้คือนี่จ้ะ เขาปลูกไวน์นะคะเพื่อนๆปลูกองุ่นเนาะจ้ะเนาะ ภาษาบ้านเฮานะคะ ปลูกเป็นไม้ประดับเลยนะคะเพื่อนๆงามแห้งนะคะ นี่ค่ะ คือลำต้นของไวน์นะคะ คราวที่แล้วน้ำไปไฮเนาะจ้ะเนาะมี ที่เขาปลูกบนภูเขานะคะ มีเพื่อนๆ FC เพิ่นก็เขียนมาถามว่า สาวเมืองศรีเขาปลูกองุ่น <coughs> ในภูเขา เขาใส่น้ำหม่องใดรด เขาใส่น้ำธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ น้ำตัวเตี้ยนะคะไม้เซลฟี่ก็บ่สูงเนาะจ้ะเพื่อนๆ องุ่นหน่วยใหญ่แล้วนะคะ น้ำจะไปสาๆนะคะ เพราะว่าบางคลิปน้ำทายน้ำกับฝ่าวเนาะจ้ะถ้ามีคนน้ำยันถือพระเจ้านะคะ อันนี้คือใส่กล่อง <laughs> ใส่ไม้เซลฟี่จิ้มขึ้นมาทางบ้านเขานะคะเพื่อนๆนี่จ้ะ น้ำโมโหว่าภาพออกมาจากงามปานใดเลยจ้ะ แต่ก็จะพยายามเก็บภาพสวยๆนะคะ บรรยากาศ แบบบ้านๆเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เป็นบ้านนะคะ ไปจับไปต่อกันนะคะ เป็นถนนหนทางเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ บ้านเมื่อกี้ที่สาวเมืองศรีทายนะคะ เพื่อนๆและน้ำยางออกมา เป็นบ้านเก่าแก่นะคะ เพื่อนๆสวยงามนะคะ ไปต่อนะคะ ตรงนี้ก็เป็น Outer Start นะคะ เพื่อนๆ เขาก็ปลูกไว้ไว้นะจ๊ะ ในขอบหัวนะจ๊ะเนาะ ภาษาบ้านเฮาในรั้วบ้านนะคะ ตรงนี้จะเป็นพี่วาดเพิ่นเด้อจ้ะนะบ่กล้าย่างเข้าไปนะคะ หน้าต่างก็ยังเป็นหน้าต่างคือบ้านเฮาอยู่เนาะจ้ะเนาะ บ้านเก่าของสาวเมืองศรีก็หน้าต่างแบบนี้แหละจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ อันนี้มา <coughs> Outer Start นะคะ ที่เขาปลูกไว้ใส่เป็นหัวนะคะ ตกแต่งนะคะ ว่าอยู่นี่ก็จะงามแหน่จักหน่อยนะคะ หน่วยใหญ่จ้ะ ว่าก็มีหลายเผ่าพันธุ์นะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นพันธุ์หยังน้อน้ำบ่ฮู้นะคะ ที่เขาไปสกัดเป็นไวน์เนาะค่ะเนาะ องุ่นไหม สกัดเป็นไวน์นะคะเพื่อนๆ น้ำจบคลิปไวน์ไว้ในคลิปนี้ด้วยจ้ะเพื่อนๆสวยๆนะคะ โค้งงามนะคะ กับประตูใหม่นะคะเพื่อนๆ แบบสวยงามเนาะค่ะเนาะ ยังอนุรักษ์ของดั้งเดิมไว้นะคะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย